ธรรมดาแล้วทุกทีเนี่ยพี่จะออกกำลังกายโดยการเดินในหมู่บ้านนะคะ ทีนี้พอมีโควิดเกิดขึ้นเนี่ยบอกตรงก็คือไม่ค่อยกล้าเดิน ก็รู้สึกเป็นห่วงตัวเองเนาะมีคนแนะนำให้ มาเล่นแทรมโพลีนได้ใช้มาประมาณ 10 กว่าวันเนี่ยรู้สึกชอบมากนะคะ มีประโยชน์มากๆเลย พี่รู้สึกว่ามันอยู่ในบ้านนะคะ มันเล็ก มันสะดวก
ปัญหาของบ้านผมเนี่ยก็คือมันมีเนื้อที่จำกัดทีนี้เขาก็เลยแนะนำอีกรุ่นหนึ่งที่มันเพิ่งออกใหม่มาสามารถที่จะพับเก็บได้ก็พอใช้งานแล้วก็ รู้สึกพอใจนะครับคือกระโดดดีแล้วก็แค่แป๊บเดียวเนี่ยรู้สึกว่าเลือดมันก็สูบฉีดทั่วร่างกายนะครับขึ้นไปถึงสมองเลย
นี่หลังจากกระโดดมาแล้วประมาณ10กว่านาที ชอบมาก แผ่น มันมีความยืดหยุ่นแล้วก็คงที่และขาแข็งแรงชอบชอบจริงๆ แนะนำเลย Smart Play Only ดีจริงๆ